ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่สามสิบกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันหกร้อยหกสิบหกเลขที่ออก ห ว ย ด แอ ก ฟังอีกครั้งนะคะหวยดแอก
ทุกงวดครับผมไม่มีพลาดคือต้องต้องเล่นอ่ะ
ก็ซื้อทุกงวด
ซื้อแต่ซื้อไม่เยอะ
เคยซื้อครับ
ทุกงวด
เคยครับก็ซื้อทุกงวดอ่ะ
บ่อยมากครับทุกงวดครับสิบแปดปีได้แล้วครับ
เคยซื้อไหมครับเคยครับใครๆก็เคยซื้อทั้งนั้นถ้าตามสถิติแล้วมีคนศึกษาเรื่องนี้ครับบอกว่าคนไทยอย่างน้อยสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านคนที่เคยซื้อหวยครับ
ซื้อหวยซื้ออะไรว่าหวังจะถูกก็ไม่โดนสักที
เคยถูกอยู่สองตัว ไม่ถูกนานแล้ว
หาเงินจากค่าหวยทุกวันเนี้ย
ผมเดาว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้นะครับว่าว่าโอกาสมันไม่เยอะนะครับแต่ว่าคนซื้อหวยมีใครคิดว่าตอนซื้อไม่ถูกชัวร์ๆเลยซื้อผมว่าไม่มีครับ
ก็รู้ตัวนะ
ก็เสี่ยงโชคไปอย่างนั้นแหละค่ะ
มันก็เหมือนกับเสี่ยงดวงอะนะ
คนเราก็ต้องหวังใช่ไหมล่ะใช่ไหมคนเรามันต้องหวังด้วย
ไม่ต้องรางวัลใหญ่หรอกแค่เลขหน้าเลขท้ายก็พอแล้ว
การจะถูกหวยง่ายที่สุดรางวัลเลขท้ายสองตัวก็มีโอกาสหนึ่งในร้อยถ้าคิดง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าเราซื้อเลขเดิมซ้ำๆไปหนึ่งร้อยครั้งเนี่ยอย่างน้อยมันก็น่าจะถูกสักครั้งหนึ่ง ความเป็นจริงไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปครับโอกาสที่จะผิดเนี่ยมีเยอะกว่าโอกาสที่จะถูกเยอะมากผมไปตามสถิติหวยมาให้ทายดีกว่าครับหนึ่งร้อยครั้งที่ผ่านมามีเลขที่ไม่เคยออกเลยกี่ตัว สามสิบเจ็ดตัวที่ไม่เคยออกเลยตลอดหนึ่งร้อยครั้งที่ผ่านมาตามที่สำนักงานสลากกินแบ่งนะครับเก็บตัวเลขไว้ย้อนไปถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ก็จะเกือบสี่ร้อยงวดสี่ร้อยงวดมีเลขที่ไม่เคยออกเลยอยู่สี่ตัวซึ่งงวดละคู่ก็ได้ครับหมดตังไป ห้าหมื่น เนี่ยหมายความว่าอาจจะไม่เคยถูกรางวัลเลยก็ได้ เอาตัวเลขที่น่าตื่นเต้นอยู่ครับคิดว่ายอดขายสลากปีหนึ่งกี่บาทครับ หนึ่งจุดหนึ่งสาม แสนล้านบาทรายได้ของสำนักงานสลากปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับปีที่แล้วทั้งปีครับสำนักงานสลากส่งรายได้เข้ารัฐ สามหมื่น ล้านก็กันไว้สำหรับเป็นค่ารางวัลประมาณ หกหมื่น ล้านนะครับอาจจะดูว่าเยอะบ้างไม่เยอะบ้างนะครับแต่ว่าไอ้ สามหมื่น ล้านที่สำนักงานสลากส่งเข้ารัฐเนี่ยเยอะกว่าคนขายน้ำมันเยอะกว่าคนขายไฟนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าหลักๆที่รัฐยังให้มีหวยยังให้มีการขายลอตเตอรี่เนี่ยเพราะว่าเรื่องรายได้มันมันเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ของรัฐใช่ไหมครับ ขึ้นอยู่กับว่ามองลอตเตอรี่ว่าเป็นอะไรครับถ้าเกิดว่ามองว่าเป็นการพนันที่รัฐเป็นเจ้ามือเนี่ยการที่ปล่อยให้มีหวยใต้ดินเนี่ยก็คือการพนันที่หลุดออกจากมือของเจ้ามือที่เรียกว่ารัฐไปใช่ไหมครับถ้าพูดถึงเรื่องหวยเนี่ยมันก็ต้องดูมิติอื่นๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับซึ่งผมไม่เชื่อว่าการที่คนไทยเล่นหวยเยอะเนี่ยเกิดจากความนิยมเสี่ยงโชคอย่างเดียวครับมันมีปัญหาอื่นๆเต็มไปหมด หวยคือการลงทุนของคนจนหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องกลับไปคำถามว่าการลงทุนคืออะไรใช่ไหมครับ การลงทุนก็คือการที่เราหย่อนเงินลงไปใช่ไหมครับ โดยคาดว่าจะมีผลตอบแทนกลับมา ทีนี้ปัญหาของหวยนี่คือความน่าจะเป็นที่จะได้กลับคืนมานี่มันต่ำมากๆ มันไม่ใช่แง่การลงทุนแบบที่เราเข้าใจการลงทุนกัน ถ้าในมุมของคนที่ไม่มีรายได้อยู่แล้วเนี่ย การที่เขาจะพลิกชีวิตเนี่ยมันก็ต้องเดิมพันด้วยความเสี่ยงเยอะหน่อยไหมครับ เขาก็ทำการทดลองครับให้คนที่มีฐานะทางเศรษฐกิจต่างๆกันให้เลือกลองซื้อลอตเตอรี่ดูครับข้อค้นพบที่เขาได้เนี่ยก็คือคนที่มีรายได้น้อยเนี่ยก็จะเสี่ยงมากกว่าด้วยการซื้อหวยหรือซื้อลอตเตอรี่มากขึ้นในสังคมที่มันมีความเหลื่อมล้ำใช่ไหมครับคนที่อยู่ในระดับบนของสังคมเนี่ยมันไม่ต้องเสี่ยงอะไรมากครับแต่ว่าคนที่อยู่ในระดับฐานะเศรษฐกิจล่างเนี่ยอยากจะลดความเหลื่อมล้ำพวกนี้ลงใช่ไหมมันต้องการของที่มันพลิกชีวิตนะครับมันไม่ใช่การที่ผมทำงานไปทุกวันทุกวันแล้วผมจะรวยได้เท่ากับคนที่มีฐานะทางเศรษฐกิจดีกว่าโครงสร้างสังคมเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันไม่เอื้อให้คนทำงานหนักเพื่อที่จะได้รับรางวัลแบบนั้นไหมครับเพราะฉะนั้นการเสี่ยงดวงเล่นหวยซื้อลอตเตอรี่เนี่ยมันก็เยอะขึ้นตามไปด้วย คือการที่มีเงินอยู่แล้วเอาเงินต่อเงินเนี่ยมันง่ายนะครับลองคิดว่าคุณมีเงินหนึ่งร้อยล้านบาทแล้วคุณจะหาเงินเพิ่มอีกล้านหนึ่งกับคนที่มีเงินอยู่หนึ่งร้อยบาทแล้วจะหาตังค์เพิ่มสิบบาทเนี่ยความยากมันอาจจะต่างกันมากก็ได้นะครับคำถามว่าทำไมถึงซื้อหวยทำไมถึงไม่ลงทุนอย่างอื่น ให้ผมมีเงินเท่ากับเสี่ยอะไรสักคนหนึ่งไหมครับให้ผมเอาไปลงทุนซื้อหุ้นซื้อที่ก็ได้ถามว่า return ของผมจะได้เท่ากับเสี่ยพวกนี้ไหม คำตอบก็คือไม่ไหมครับไม่ใช่เฉพาะเรื่องว่าเงินต่อเงินไม่ได้ครับมันความเหลื่อมล้ำนี่ก็คือพูดถึงเรื่องโอกาสจำนวนมากที่ที่คนจนไม่สามารถเข้าถึงได้ไอ้การซื้อหวยเนี่ยถ้าเราคิดว่ามันคือการลงทุนครับมันคือการลงทุนไม่กี่อย่างที่คนรวยกับคนจนมีความน่าจะเป็นที่จะได้รับ pay off เท่ากันคิดว่าคุ้มค่าไหมอันนี้ก็กลับมาสังคมไทยครับสังคมไทยอาจจะไม่มีความหวังอะไรมากนักครับสมมุติว่าผมเป็นคนที่ทำงานมีรายได้ขั้นต่ำวันละสามร้อยบาทสามร้อยยี่สิบห้าบาทถามว่าผมเห็นคนมีบ้านดีๆอยู่ผมจะทำยังไงอยากให้ลูกผมไปเรียนโรงเรียนดีๆทำไงป่วยแล้วไม่ต้องไปต่อคิวโรงพยาบาลของรัฐนานๆผมทำไงครับอย่างเดียวที่ผมฝันคือผมอยากรวยไหมครับความฝันบางแบบเนี่ยเป็นความฝันที่เราก็ปฏิเสธได้ยากนะว่าว่าทุนนิยมมันมีผลใช่ไหมครับเราอยากได้นู่นอยากได้นี่แต่ความฝันบางแบบก็คือแค่ผมไม่อยากจนลงกว่าเดิมเนี่ยผมอยากจะมีหลักประกันบางอย่างในชีวิตซึ่งรัฐให้ไม่ได้รัฐให้ทางอ้อมโดยการที่ยูก็ไปซื้อหวยสิใช่ไหมถ้าเกิดว่าถูกก็ก็ได้หลักประกันอันนั้นเองผมคิดว่าที่หวยภาครัฐยังอยู่เนี่ยคือไม่ไม่ได้เพื่อ provide โอกาสให้คนไม่ได้ตั้งใจจะช่วยรัฐจริงๆหรอกแต่ว่ามันมันเสริมรัฐจริงๆนะใช่ไหมครับอย่างที่บอกกันไปแล้ว